สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บกลับมาแล้วนะคะกับทำให้แฟนกินนะวันนี้ที่เราจะทำอะไรให้เขากินคะ
จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะจาจัง
จาจัง
เมียนจาจังมยอนจาจัง
จาจังมยอน
มยอน หรือบะหมี่เส้นดำมันก็ไม่ใช่บะหมี่ดำซอสดำเออมันไม่ใช่เส้นดำ
บะหมี่ซอสดำซอสดำเป็นของเกาหลีแต่จริงๆก็คือเป็นอาหารจีนนะจริงๆแล้วอะ
ใช่ ก็คือวันนี้พอดีฝนตกหนักก็เลย รื้อของในบ้านที่แบบที่มีอ่ะของเลยอาจจะไม่ค่อยครบแต่ก็ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยว
มีอยู่
ก็เริ่มเลยก็ได้เดี๋ยวไล่ๆทำไปเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับก็
โอเค
เริ่มต้นเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ผัด <coughs> ผัดเนื้อก่อน ซึ่งเราก็ใช้น้ำมันงาเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นจะได้หอม ก็แล้วแต่ความมันความหอมที่ชอบเนาะผมก็ชอบเยอะใส่เยอะ น้ำมันงามันก็จะเข้ากับทุกอย่างแหละมั้งถ้าพูดถึงอะ แต่ผมก็จะเกลียดขวดนี้มากเลยเพราะว่ามันชอบหยด
แต่มันก็ ราคาดี
ไม่เคยเข้าใจเลยว่า
เนี่ยมันหอมอะน้ำมันงามเป็นอะไรที่หอมมากเลยเนาะเหมือนว่าแค่ได้กลิ่นก็คือรู้สึกว่าเออมันหอมอะ
<laughs> ทำไม ใช่ ก็เจ้าประจำนะครับแอโร่
แอโร่อะมืออาชีพใช้แอโร่ <laughs> ก็เดี๋ยว
ใช้คำว่าของถูกใช้แอโร่
เออ อันนี้เป็นเนื้อของเราจะเป็นเนื้อหั่นเต๋า
ใช่แล้วก็เป็น
ที่ติดมันด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ก็คือจริงๆก็แล้วแต่คนชอบนะครับคืออย่างอันเนี้ยก็คือเนื้ออะไรก็ได้เนาะจะเนื้อสามชั้นจะ
หมูสับ
หมูสับจะเนื้อจะอะไรก็ได้เลยครับถ้าทำเนาะคือ ประเด็นของจาจังอ่ะมันคืออยู่แค่ตัว
ซอสดำ
ซอสถั่วดำบดเนี่ย
ซอสถั่ว
Chinese Black Bean Paste เนี่ยครับมันคือแค่ขึ้นอยู่กับที่ตัวนี้เอง
อืม
แล้วคืออย่างตัวเนี้ยก็คือเนื้อก็แล้วแต่ที่ใช้ก็คือแล้วแต่ที่ว่าเราจะอยากหมักเนาะคืออย่างชิ้นใหญ่มันก็อาจจะต้องหมักหน่อยแต่คือผมขี้เกียจอ่ะผมก็จะไม่อยากให้รสมันไปตีกันกับไอ้นั่นเยอะผมก็จะเหมือนใส่แค่เกลือ ขยิบตะหลิวตะหลิวตะหลิว ไม่พาย อุ๊ย
ตะหลิว
เลือดลง
ไม้ นี่เสียงดีมากๆ เนื้อก็เจ้าประจำของเราเหมือนเดิม
หอมเนื้อ พองั้นระหว่างรอก็เดี๋ยวจะพูดส่วนผสมคร่าวๆไปเลยแล้วกันนะครับว่าก็คือตรงเนี้ยพอหลังจากที่เนื้อสุกเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ผัก ซึ่งผักเนี่ยมันก็คือจะแล้วแต่ เลยก็ว่าได้เนาะเหมือนไม่ได้มีฟิกขนาดนั้นนะก็จะมีแบบหอมใหญ่แครอทมันฝรั่ง หรือแบบแตงกวา
แตงกวามีคนใส่แตงกวา
ซูกินี่หรืออะไรก็ได้ที่แบบมันเหมือนเป็นผักที่แบบมันเป็นเมนูแบบอยากใส่อะไรก็ใส่เนาะถ้าพูดถึงนะใช่แล้วก็ในส่วนของเส้นอันนี้พอดีน้ำยังไม่เดือด
ใช่ใช่ ใช่
เส้นจริงๆก็เส้นอะไรก็ได้นะครับผมว่าเพราะว่าอย่างถ้าพอมันเป็นเมนูจีนเนี่ยจริงๆไปกินแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ
บะหมี่ก็ได้อะ
เส้นหมี่ซั่วก็ได้
หมี่ซั่วบะหมี่เหลือง
สปาเกตตี้ก็ได้บะหมี่เหลืองก็ได้
ใช่เป็นมาม่าก็ได้อะ
เส้นไอ้หมี่เหลืองก๋วยเตี๋ยวเราก็ได้เออมาม่าเราก็ได้จ่ริงๆผมว่าแบบเส้นนี่คือไม่ได้ fix เลย
ใช ไม่ค่อยฟิกใช
อะไรก็ได้อยากกินอะไรก็คือมีอะไรก็เส้นนั้นอันนี้พอดีเหลือ
่ อืม
เส้นเหลืองอยู่หน่อยนึงเส้นสปาเกตตี้แต่ก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
แต่เราก็เลยเน้นเนื้อแทนนะจ๊ะ
ใช่เราก็เลยเน้นเนื้อแทนแล้วเดี๋ยวพอเราใส่ตรงนี้เสร็จก็ ใส่ผักใส่อะไร ตอนนี้เดี๋ยวก็อาจจะรอสักพักเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะรอข้ามไปดูตอนเนื้อสุกเลยก็ได้
อืม
เดี๋ยวรอใส่ผักเพราะใส่ผักก็น่าจะแป๊บเดียว ก็เนื้อเราเริ่มสุกแล้วแล้วก็ใส่ผักนะครับ ผักนี้ก็ใส่ตาม ใช้คำว่าอะไรอุ้ยร้อน ใส่ตามความสุก สุกไม่สุกอ่ะ ถ้ามีใครมีหัวไชเท้าอะไรก็อาจจะสุกนานกว่าพวกนี้นะครับก็ใส่ก่อน
มันสำปะหลังมันอะไรนะมันฝรั่ง
เออมันฝรั่ง แต่นี้ผมชอบ นิ่มๆเหมือนกันหมดผมก็เลยใส่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ใช่
ใส่พร้อมกันแหละ
จริงๆตรงส่วนเนี้ยมันก็
อืม
ไม่แน่ใจนะว่าผัดตรงเนี้ยมันจะต่างกับตอนที่แบบไปต้มเคี่ยวตอนสุดท้ายไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆมันน่าจะเป็นเหมือนผัดให้นิ่ม เพราะเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องใส่น้ำมัน แล้วก็ ผัดซอสไอ้ยไม่ใช่ผัดซอสผัดไอ้ตัวถั่วเทสเราเนี่ยก่อนแล้วเหมือนคลุกให้เข้าเนื้อแล้วเราค่อยเติมน้ำก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็นแบบการผัด ให้มันสุกนิ่มเพื่อรสชาติของตัวถั่วมันจะได้เข้าเนื้อป่ะ เข้าเนื้อผักด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เพราะอันเนี้ยผมก็เพิ่งเคยทำครั้งที่สองครั้งแรกทำแล้วมัน เหมือนไม่ค่อยอร่อยอ่ะเหมือนเดาว่าเหมือนมั่วนะไม่ได้ตามสูตรใครเลยแล้วแบบใส่ไอ้นี่เยอะไปอ่ะแล้วมันจะเหมือนแบบใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ขมเหรอเค็มเหม็น
เค็ม
เหม็นถั่วเยอะไปหน่อยใช่อะไรเงี้ยแล้วพอมันเค็มแล้วทีนี้ก็เลยแก้ยากเลย
เค็ม เติมน้ำตาลจนเหนื่อยอะ
ใช่ เนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันก็เริ่มพอได้แล้วนะเพราะเราผัดไฟแรงอะ ดูน้องดูเริ่มนิ่มแล้วอะ
เพราะว่าพอเราเหมือนซอยแบบหั่นเต๋าจนเล็กมากอะบางทีมันก็สุกไวอยู่อะไรเงี้ยแต่พอเราเคี่ยวอะไรไปน่าจะน้องก็น่าจะนิ่ม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ได้งั้นเดี๋ยวลองใส่นี่เลยดีกว่า ช้อนมา เปิดไม่ออก
เข้าใจ
ขอบคุณครับ นี่น้องก็จะแบบ
ซอสมันก็จะเป็นสีดำๆแบบ
ดำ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 แบบดำดำเลยอะยิ่งกว่าแบบถั่วดำอะดูสิ
อืม
ผมว่าอันนี้น่าจะสักช้อนโต๊ะหนึ่งมั้งซึ่งก็น่าจะเยอะแล้วแหละถ้าพูดถึง
จะลองดูก่อน เพราะตอนนั้นมันใส่เกือบสองซองอะ
เออ
ที่เราลองกันอะ
โอเคผมวางไว้ก่อน ก็เมื่อกี้ลองอ่านมานะอ่านในเน็ตแหละเขาบอกว่าเหมือนให้พยายามเคี่ยว
ให้ละลายป่ะ
เออเออเหมือนเคี่ยวเคี่ยวก่อนอ่ะก่อนที่จะแบบไม่ใช่เอาแบบลงไปผัดแบบมันไม่เหมือนพวกน้ำพริกเผาหรืออะไรที่มันแบบ
ให้ถั่วมัน ละลาย แตกตัวง่ายป่ะอันนี้น่าจะแตกตัวยากอะ
เออเออคงงั้นใช่ใช่เขาก็เลยเหมือนแบบ
น้องดูหยุ่นหยุ่น
ให้พยายาม โหกลิ่นมาเลยว่ะ ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นได้กลิ่นแอบเหมือนก็ต้องเหมือนแหละ
ถ้าไม่ได้กลิ่น ถ้าไม่ได้กลิ่นก็คือเป็นโควิดอยู่แล้ว แต่เรายังไม่เคยเป็นนะครับเราพวกเรายังรอดกันอยู่
ใช่เพราะเรายังรอดทุกซีซั่นอย่างไม่น่าเชื่อ <laughs> อืมกลิ่นแบบ
เนี่ยก็จะประมาณนี้ป่ะแล้วก็
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่อยคลุกคลุกให้วน เลยเดาว่าเขาให้ทำอย่างนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้แตกตัวแหละเดาเนาะเพราะว่ามันไม่งั้นมันจะเป็นก้อน
เดี๋ยวมันเป็นก้อน อืมกลิ่นโคตรใช่
เออกลิ่นแม่งได้เลยอะ
มันเป็นเหมือนกลิ่นถั่วหมักสักอย่างเนาะเหมือนเป็นการหมักอ่ะก็ไม่รู้วิธีนะแต่ก็แบบ
เออเออ หรือจริงๆคือเนื้อถั่วดำมันเป็นอย่างนั้นเหรอมันคือถั่วอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ถั่วดำในชีวิตนี้ก็เคยกินแต่แบบว่าข้าวเหนียวถั่วดำ
ถั่วดำแบบพวกเออ
ขนมไทยเวอร์ นี่น้องก็จะเป็นสีดำนะจ๊ะ
หรือพวกไส้ถั่วดำในซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ย
น้องก็จะเหมือนในซีรีส์นะจ๊ะ
เนี่ยแค่นี้ก็ดำแล้วปะ
ดำแต่ว่าก็คือเดี๋ยวก็ลองใส่น้ำนะคะแล้วก็ดูว่าน้องจะเป็นยังไง
ใช่คือเวลาไปกินร้านอ่ะมันก็จะเหมือนส่วนมากชอบไปอยู่ในบุฟเฟ่ต์มันก็จะกินแต่เส้นกับน้ำเราจะไม่ค่อยได้เนื้อป่ะ
ใช่แต่ว่ารสเวลาไปกินร้านบุฟเฟ่อะก็ไม่รู้ว่ารสนั้นเป็นรสแบบจริงหรือเปล่ามันดูจืดไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจ
ถ้า ไม่ก็ไม่ค่อยอร่อยอีกป่ะ เออ เหมือนเคยไปลองกินมาสี่ห้าร้านก็ยังเหมือนไม่ค่อยเจอ
เรายังไม่เคยกินที่มันเป็นอาราแบบอาราคาจริงๆอะไรเงี้ย
อร่อยแบบ à la carte ดีๆนะครับก็เลยผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องเออ
รสที่แท้จริงคืออะไร
ผมก็ปรุงตาม ความอยากกินของตัวเองเนาะ
แต่จริงๆที่เกาหลีนี่คือกินกันเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเลยอะเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้านเราอะสั่งกันเป็นแบบ
เออ
แต่ของเรานี่ถ้ากินในไทยนี่ก็คือแพงเลยนะคะ
เนี่ยโอเค
ถ้าเป็นเมนูนี้
ทีนี้เราก็ใส่น้ำ
น้ำสต๊อก
น้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกหรือน้ำอะไรก็ได้แต่ผมเดาว่าพวกนี้ส่วนมากถ้าเวลาสไตล์นี้ใส่น้ำสต๊อกมันก็ต้องอร่อยกว่าเนาะ
โอ้ พอดีเราทำน้ำสต๊อกเก็บไว้อะค่ะก็เลย่แบบว่าเอามาใช้จะได้หอมๆเนาะ
ใช ใช่มาน้ำก็จะแบบมีรสมีชาติกว่า
นี่น้องก็ยังดำ
น้ำก็น้องก็ดูใสไปหน่อยแล้วเนาะหรือเราต้องใส่น้ำดำเพิ่มไหม
อืม
หรือใส่น้ำเปล่าเยอะไป
เอาใส่เพิ่มก็ได้ กลิ่นก็ได้กลิ่นน้ำสต๊อกเลยนะ
อืมก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับก็ถ้าตามที่ดูมาเขาก็ประมาณว่าให้เคี่ยวต่ออีกสักแบบ10 นาทีอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัว
อืม
แป้ง แป้งอะไรนะแป้งมันสำปะหลังไม่ใช่แป้งมันฝรั่งแป้งมันฝรั่งถ้าแต่คือเราไม่มีแป้งมันฝรั่งเรามีแต่แป้งข้าวโพดคือผมเลยเดาว่าถ้ามันทำให้เรื่องเหนียวเหมือนกันอ่ะก็คือแป้งข้าวโพดก็ได้ก็เดี๋ยวเอาแป้งข้าวโพดไปละลายน้ำเปล่าแล้วก็ค่อยใส่เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับมันจะได้ละลายไม่งั้นเดี๋ยวใส่ไปเป็นก้อน
แป้งมันฝรั่ง แต่เราอ่ะ ใช่ อืม อืม
ตรงนี้ก็เดี๋ยวมารอดูเคี่ยวสักพักแล้วกันโอเค
เดี๋ยวรอเคี่ยวก่อนสักพักให้น้องเข้ากัน
ตอนนี้หลังจากที่เราเคี่ยวมาสักพักนะครับแล้วก็เมื่อกี้ลือลองชิมกันไปแล้วสรุปก็คือใส่
เพิ่มไปอีกช้อนโต๊ะหนึ่ง
ชุนจังเพิ่มไปอีกช้อนโต๊ะนึงเต็มๆเลยก็คือสีก็คือจริงๆผมว่าลองใส่ค่อยๆใส่นะเพราะถ้าชิมแล้วเดี๋ยวถ้ามันเลยความเค็มไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ยากเพราะอย่างตอนนี้รสชาติล่ะก็คือเขาจะหอมเนื้อแล้วก็มีกลมกล่อมเพราะจากไอตัวน้ำสต๊อกเราอ่ะคือจริงๆอ่ะตรงเนี้ยผมว่าปรุงแค่น้ำตาลอ่ะคือจบเลย
อืม
เพราะว่าตรงเนี้ยคือค่อนข้างแบบรสชาติจะแบบเค็มมาและความ
อืม
หอมเนื้อหอมซุปรสชาติกลมกล่อมมันก็จะอยู่ในนี้แล้วผมก็เลยว่าแบบปรุงแค่น้ำตาลแค่สัก2
เดี๋ยวเติมน้ำตาล
ช้อนแล้วกัน กะไม่ถูกเหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้ถ้าเราปรุงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่
แป้งเนาะ
แป้ง
แป้งละลายน้
ละลายน้ำเดี๋ยวผมชิมอีกทีครับ พอหวานเค็มมัน
ำโอเค
นี้แป้ง พอละลายไหม
ได้ได้ได้แต่เราต้องละลายน้ำนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าใส่ลงไปมันจะเป็นก้อน
มันจะเป็นก้อนใช่เนี่ยเราให้มัน
แป้งจะไม่สุก อันนี้ก็
เดี๋ยวแป้งมันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วเราจะบี้มันไม่ได้ครับเวลา
ใช่ เราใส่ลงไปแล้วอ่ะ
ใช่แต่อันนี้ก็เยอะน้อยตามปริมาณเรานะครับว่า
อยากได้ความเหนียวข้นแค่ไหน
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็ใส่ลงไปนิดเดียว
แต่คืออันนี้ใส่ไปไม่เยอะเพราะเหมือน
เนี่ยน้องก็จะเหนียวแล้วแป๊บเดียว
น้องค่อนข้างแบบผมเล่นเคี่ยวซะจนแบบ
น้องงวดไปแล้ว
น้องงวดไปแล้วอะแต่เราก็ไม่อยากเติมแล้วครับกลัวเดี๋ยวรสชาติมันจะปรุงยาก
ใช่อันนี้ก็ได้เลยเนาะ
เนี่ยเหนียวแล้ว
ใช่เลย
มันดูเหนียวแล้วอ่ะ ได้
เดี๋ยวเราก็ไปราด
เราก็ไปจัดจานกันดีกว่าใช่เมื่อกี้เส้นเราก็สุกแล้วโอเค
บนเส้น เออ อืม อันนี้เรากินกันกี่คน เย้อันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดจานเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราก็เลยเพิ่มไข่ต้มเข้าไปด้วย แล้วก็พอดีที่กิมจิที่เราเคยทำแล้วก็มากินเคียงด้วยนะ อันนี้หัวไชเท้าดองเราก็เคยทำกันไว้อะไรเงี้ย ก็มากินเคียงได้ ชอบมากหัวไชเท้าดองที่ทำเอง
ง่ายมากเลยอะมันใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเองก็คืออ่ร่อยมากด้วยหมายถึงว่าแต่ว่าอันนี้เราไม่ใช่ใช้สีแบบ
ง่ายมาก ใช ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้เป็นสีเหลือง
ไม่สีเหลืองเนาะ
อันนี้จะเป็นแบบสีขาว
ก็จะอร่อยปกติแบบหวานๆเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือผลงานของเราในวันนี้
ๆใช่นี่
ในวันฝนตก
จานยักษ์
จานใหญ่มากเลยอะ แล้วไข่ก็คือเยอะมาก
แต่อันนี้มันก็จะดูล้นๆไปหน่อยเพราะส่วนมากบางทีเขาก็จะเติมแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะโรยแตงกวาซอยอะไรอย่างงี้ป่ะเพิ่มสีสันให้มันดูแบบ
เออใช่แต่เราไม่ได้มีเนาะ
ไม่ดำมืดอะไรเงี้ยใช่
ให้มันไม่ดำมืดอะไรเงี้ย
ไปเรากินเลยดีกว่า
เริ่มจากเนื้อก่อน
เนื้อก้อนเลยเหรอ
เนื้อก้อนเรามันใหญ่มาก แต่พอโดนปกคลุมไปแล้วเราไม่รู้แล้วว่าคืออะไร
อืม ตู้ฟัง กำลังดีแต่เคี้ยวขาด
รอบนี้แบบ รสดีอะ เพราะเราเริ่มไม่มั่วแล้วไง
อืม
อร่อยมาก จริงๆเพื่อนๆก็ทำตามได้นะ มันก็ไม่ยากแต่ว่าก็คือต้องไปซื้อซอสนั้นอะ
คือจริงๆมันเหมือนแต่ซอสก็ไม่แพงนะไอ้ถั่วซอสถั่วนั่นแหละแต่คือจริงๆเลยแนะนำว่า
ถั่วดำอะ
ความอร่อยของมันอ่ะมันอยู่ที่ความครบเครื่องของตัวน้ำสต๊อกกับตัวเนื้อสัตว์จริงๆคือจริงๆอย่างเงี้ยพอตอนแรกที่เราเคยพูดไว้ว่าถ้าจริงๆใช้หมูสับก็ได้อ่ะพอเริ่มมากินอ่ะเลยแอบรู้สึกเลยว่าจริงๆหมูสับเริ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าจริงๆใช้แบบพวกสามชั้นหรือพวกอะไรพวกนั้นดีกว่าเพราะว่า
ที่มีไขมันหน่อยป่ะ
ที่มันมีไขมันน้ำแบบพอน้ำมันมันจะมีรสชาติความหอมของความตัวเนื้อกลิ่นเนื้อของมันอะแต่อย่างอันเนี้ยเราใช้เนื้อวัว
ที่ติดมันนิดนึง
ติดมันคือกลิ่นเนื้อมันก็เลยแบบช่วยชูรสชาติให้มันหอมขึ้นเพราะไม่งั้นถ้าเกิดผมเลยเดาว่าที่ครั้งแรกเราไม่อร่อยเนาะเราใช้แค่แบบเหมือน
หอมมากขึ้น
เนื้อสัน เนื้ออะไรของเออแล้วมันเหมือนเลยเดาว่า
สันนอกสันในอะไรเงี้ย มันแห้ง
มันแห้งแล้วกลิ่นมันกลบสู้กันไม่พอ รสชาติมันเลยไม่ออกไม่อร่อยเท่าครั้งนี้เนาะเพราะครั้งนี้พอมันหอมเนื้อแล้วแถมเราใช้น้ำสต๊อกด้วย
ใช่
รสชาติมันเลยยิ่งแบบกลมกล่อมกว่าที่จะแบบใส่น้ำเปล่าอ่ะ
ที่เคยทำใส่น้ำเปล่า
เออ
ก็ทุกคนก็ไปลองทำตามกันได้
ก็ทำได้ก็ไม่ได้ยากแต่แค่อาจจะต้องมีของนิดนึงแต่ของถ้าเทียบแล้วใช้ไม่เยอะนะ
ก็ไม่ได้ยากไม่ยาก ไม่ยาก ใช
น้ำสต๊อ่กเดี๋ยวนี้น้ำสต๊อกสำเร็จรูปก็เยอะแยะซื้อได้แต่ราคาก็อาจจะสูงหน่อยทำเองอาจจะถูกกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จริงๆต้มพวกโครงไก่อะไรเงี้ยถูกกว่ากันเยอะแล้วดีกว่า ซื้ออีกแต่ก็แล้วแต่สะดวกเนาะจริง
ใช่แต่ของเราใช้แค่น้ำสต๊อกผักเองนะคือเราเอาผักมาต้มเพราะเราจะกินผักเฉย
ๆใช่ ใช่เพราะอันนี้น้ำสต๊อกจริงๆมันเหมือนน้ำที่ทำมาจากก่อนน้ำจับฉ่ายใช่พวกแบบหัวไชเท้าอะไรเงี้ย
ๆน้ำจับฉ่าย <laughs> เออ หัวไชเท้ากะหล่ำ
มันก็จะหวานๆหอมๆก็คือดีแล้วอะคือจริงๆน้ำสต๊อกนั้นก็จะถูกมากถ้าเทียบแล้วแต่จริงๆโครงไก่อาจจะถูกกว่าอยู่ดีป่ะ
ใช่ ใช่แต่ก็แล้วแต่ความชอบมันก็จะหวานหอมเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วแต่ใช่ใช่ เพราะว่าใช้สต๊อกผักก็ได้เพราะว่าอันนี้ใช้สต๊อกผักอย่างอร่อยเลย
อืม อืมวาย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 
เพราะถ้าจะสต๊อกเนื้ออาจจะยิ่งอร่อยกว่านี้
อืม
ถ้าใช้สต๊อกเนื้อแล้วอ่ะอาจจะใช้ พวกแบบเนื้อสับได้และ หมูสับอะไรเงี้ยเพราะว่ากลิ่นมันพอรสชาติน้ำมันพอ
มันมีกลิ่นเฉยเฉยแหละอืม ถ้าใครไม่ชอบมันเนาะ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นไอตัวชุนจังมันจะกลบเรียบเลยอ่ะ
อืมก็
เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงเนาะ
ไปลองทำตามกันได้นะคะอร่อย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 คุ้มค่าอยู่
ใช่อร่อยอร่อยจริง แล้วเราก็
จริงๆชุนจังมันก็เก็บไว้ทำได้อีกครั้งหนึ่งสองครั้งเลยนะ
ใช่
แต่ว่าเราต้องคลุกนะที่รัก
นี่ ก็เลยคีบแค่กินตรงนี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวคลุกแล้วมันจะลำบาก
อืม
อืม รสชาติเพียงพอ ก็อย่างว่าเนาะถ้ามันใส่กับเส้นตอนปรุงก็ปรุงให้รสจัดหน่อย
อืม อืม
เข้มหน่อยเพราะเดี๋ยวพอใส่แป้งแต่ว่า มันก็จะมีความลำบากนิดนึงเพราะว่าพอเราใส่แป้งเคี่ยวให้งวดตอนสุดท้ายอ่ะ มันจะยิ่งงวดเข้าไปอีกรสชาติมันจะจัดเข้าไปอีก
อืม
ก็เลยจะบอกว่าเออก็ปรุงเข้มใช่แต่ตอนหลังถ้ามันเหนียวแล้วเราก็เติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าเพิ่มได้อีกนะถ้าสมมติแบบมันเข้มไปอะไรประมาณนั้น
ก็แล้วแต่ว่าจะเติมน้ำ อืม
ดี อร่อย ง่าย
ง่ายมากแต่ว่าก็คือต้องมีของหน่อย ก็คือซอสนั่นแหละ
ใช่
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ
ไปกินดีกว่า
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำอะไรให้เพื่อนๆดูอีกก็ติดตามกันด้วยนะ
ครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย